วันนี้เราจะมา สอนการเชื่อมหัวใจนะคะ โดยที่เราจะถักเป็น2ชิ้นงานแบบนี้ แล้วมาต่อกัน แต่เวลาต่อกันเนี่ยมันจะมีเกิดช่องรูตรงกลาง มันคล้ายๆการถักขาตุ๊กตานะคะ วันนี้เราจะมาสอนอีกครั้งหนึ่งนะคะ โดยที่เราจะจบ ปิด C นะคะ เนื่องจากว่าลายที่เราถักเนี่ยมันเป็นลายต่อเนื่องอย่างนี้นะคะ ถ้าเราไม่ปิด C เนี่ยมันจะเป็นลายเหลื่อมล้ำกัน เราก็เลยจะปิด C เทคนิคนี้ใช้ได้ทั้งปิด C และไม่ปิด C นะคะ การปิด C ก็ตามนี้เลย แต่เราจะยังไม่โซ่หนึ่งนะคะ เราจะคาไว้แบบนี้ แล้วนำอีกชิ้นหนึ่งชิ้นที่2เนี่ยมาเชื่อมติดกับชิ้นแรก โดยการ ทิ่มเข็มไปข้างหลังนะคะ แทงมาข้างหน้า แบบนี้ แล้วก็หมุน ไปแทงที่รูแรกนะคะ ที่เราขึ้นเมื่อกี้นี้ แล้วก็ดึงไหมนะคะ มา step 1 step 2 ดึงผ่านนะคะ แล้วก็ step 3 แบบนี้ พอเสร็จแล้วเนี่ยเราจะโซ่1นะคะ เป็นการขึ้นต้นหลัก แถวใหม่ พอโซ่1เสร็จแล้วเราจะ x ที่รูเดิมนะคะ เราจะใช้รูเดียวไม่เปลี่ยนรูไปไหนนะคะใช้รูเดิม พอโซ่1เสร็จแล้วเนี่ย แถวแรกเราจะใช้ตัวขั้นใหม่นะคะ เพื่อเป็นการ จำไว้ เพราะว่าบางทีเราอาจจะสับสนได้ พอเสร็จแล้วเนี่ยเราจะถัก 18x วนชิ้นที่1 18x วนชิ้นที่2 แบบนี้นะคะ ถักไปเลยค่ะ 18x เดี๋ยวเราจะ จบแถว ที่1แล้วเดี๋ยวเรามาให้ดู เราถักมาถึงหลักที่17นะคะ อันนี้คือหลักสุดท้ายหลักที่18 พอถักหลักที่18แล้วเนี่ยเราจะข้ามไปแท็กชิ้นที่2นะคะ โดยที่มาที่จุดเริ่มต้นตรงนี้เหมือนกันนะคะ มาใหม่หลุดมือค่ะ อันนี้18นะคะ18เราจะไม่ทิ่มรูนี้เป็น19นะคะ ฝั่งนี้ก็จะอีก18ก็นับไปเลยค่ะ 1 2 3แถวชิ้นที่2นะคะ มาถึงหลักที่17แล้วก็หลักสุดท้ายคือหลักที่18รวมทั้ง2ฝั่งก็คือจะเป็น36หลักนะคะ หรือเรียกว่า 36x เสร็จแล้วเนี่ยเราจะมาเชื่อมกับแถวที่1เอ้ยไม่ใช่ชิ้น1นะคะ ที่เรา มาร์กเอาไว้แบบนี้นะคะ เชื่อม โดยการปิด C แต่ว่า เราจะเปลี่ยนสี นะคะ เป็นสีขาว ทีนี้เราจะต้องถอยไปก่อน1หลัก การเปลี่ยนสีนะคะก็ ควักออกมาแบบนี้แล้วนำสีใหม่ มาเชื่อมได้เลยนะคะ สีใหม่ก็คือเป็นสีขาวแบบนี้นะคะ ก็คล้องไหมมาดึงไหมให้แน่นสีแดงนะคะ แล้วก็ C ที่ชิ้นที่ 1 แบบนี้นะคะ แล้วก็โซ่ 1 แล้วก็ X ลงไปที่เดิมเลยค่ะ อีก 36 หลักนะคะ ก็นับไป 2 3 4 เดี๋ยวจับกลับมาให้ดูนะคะ มาถึง 17x นะคะ แล้วก็จบ x สุดท้ายที่ชิ้นที่ 1 นะคะ อันนี้คือ 18 19 เราจะทิ่มตรงกลางนี้เลยเห็นไหม 19 20 แล้วก็นับไปถึง 36x นะคะ เดี๋ยวมาถึงที่ 35x นะคะ x ที่ 36 ก็คือช่องสุดท้ายนี้เลย มันจะตรงหลักพอดีนะคะ พอครบ 36x แล้วก็ C ที่หลักแรกเหมือนเดิมทุกอย่างนะคะ C ก็คือการเชื่อมต่อแบบนี้ แล้วก็ถักโซ่ 1 แบบนี้นะคะ แล้วก็ X ลงไปที่ถักหลักเดิม แถวที่ 2 ก็คือจะต่อด้วย 36x เช่นเดิมนะคะ ตามแพทเทิร์นก็ถักไปให้เสร็จนะคะ ทีนี้เราจะมาให้ดูว่า ผลของการเชื่อมงานนะคะ เห็นไหมคะ การเชื่อมงานเราจะไม่เกิดช่องรูตรงกลางแบบนี้เห็นไหมคะ นี่มันจะเรียบเนียนไม่เห็นใยสังเคราะห์ ตรงกลางแน่นอน เห็นไหม อันนี้จะเป็นสีแดงนะคะ โอเค เรียบร้อยค่ะ คลิปยาวหน่อยนะ หวังว่าจะมีประโยชน์กับทุกคนนะคะ